สำหรับใครที่อายุงานน้อยประวัติเครดิตไม่เคยมีนะคะ ต้องบอกเลยว่าออกได้ออกกันง่ายๆ ที่รถบ้านอินดี้เลยกับคันนี้ Toyota vios 1.5e ผ่อนถูกมาก สวัสดีค่ะ เจอกันที่รถบ้านอินดี้อีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำหอมมีรถสวยๆ คันนี้มาให้ดูอีกแล้วนะคะ ก็เป็น Toyota vios 1.5e นะคะ ปี 2013 คันนี้นะคะ ต้องบอกว่าใครที่ไม่เคยมีประวัติเครดิตหรืออายุงานน้อยนะ ไม่ถึงปีออกได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าออกกันง่ายๆ จัดเครดิตจัดไฟแนนซ์กันง่ายๆ ที่รถบ้านอินดี้กันเลยนะคะ คันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นรถปี 2013 แต่ว่าตัวนี้ราคาถูกจับต้องได้นะคะ ราคาก็เบามากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ต้องรีวิวว่าเป็นรถกระจังหน้าที่ไฟเนี่ยสวยมากๆนะคะ แล้วก็ด้านหน้าของเขานะกระจังหน้าเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้โอ้โหสีสวยแปลว่าไม่มีรอยขีดข่วนอะไรมากมาย จริงๆแทบไม่มีมองไม่เห็นกันเลยทีเดียวนะคะ ก็คันนี้เครื่องเดิมๆกันไปเลยเครื่อง 1.5 นะคะขับลื่นไหลสบายปื๊ดๆเลยล่ะ แล้วส่วนล้อคันนี้นะเขาก็ถูกออกแบบมาให้สวยแล้วก็ตัดกับสีล้อแล้วต้องบอกว่าเจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานได้ดีมากๆแม็กไม่มีรอยเลยสีล้อนะไม่มีรอยเลยนะคะ แล้วก็ยางใช้กันยาวๆแม็กสีดำนะคะ แต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟเลี้ยวอยู่ตรงด้านข้าง แล้วก็มีกระจกนะคะ กระจกตรงด้านซ้ายมือนะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็มีสีดำตรงนี้ด้วย แถมยังมีตัวกันสาดน้ำฝนให้ด้วยนะคะ เวลาเดินทางหรือว่า ฝนตกอะไรเงี้ยก็ช่วยได้ดีนะคะ สี ประตูที่จับนะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวมาดูรอบๆ ตัวนี้บอกว่าใช้นะเติมน้ำมันได้เป็น E20 แก๊สโซฮอล์เบนซิน 9195 ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังมาให้แล้วนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกด้านหลังด้วย ไฟเหยียบเบรกด้านหลังนะคะ แล้วท่อตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นท่อแต่งมานะคะ นี่สีฟ้าๆเงาๆเลื่อมๆตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็สเกิร์ตตัวนี้นะคะ เป็นสีขาวเนาะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำตรงนี้นะคะ สวยมาก ตัวนี้ ตัวจริงสวยกว่าในวิดีโอที่ลูกค้าเห็นอีกนะคะ ส่วนอะไหล่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ ดูพร้อมกันไปเลยมีล้อยางอะไหล่แล้วก็เป็นตัวแม่แรงนะคะ ด้านในให้เรียบร้อยแล้ว เอาไปแบบนี้เลยขนของสัมภาระอะไรนี่แบบว่าต้องบอกว่าเยอะนะขนได้เยอะมากๆเลยนะคะ ถือว่าโอเคเลยล่ะกับรถแบบนี้นะคะ หายากนะคะสำหรับใครที่เคยจัดไฟแนนซ์ที่ไหนแล้วไม่ผ่านหรือว่าเคยไปออกรถที่ไหนแล้วไม่ผ่านให้ลองมาดูที่รถบ้านอินดี้ก็ได้ค่ะแล้วก็ของเรายังมีศูนย์บริการหลังการขายให้ด้วยนะคะดูแลลูกค้าแล้วก็คอยให้คำแนะนำตลอดอายุการใช้งานลูกค้าด้วยนะคะ อยากให้มาดูรถแหละรถสวยๆต้องมาดูที่นี่นะคะ แล้วด้านในห้องโดยสารนะคะเป็นเบาะผ้าตัดด้วยสีฟ้าๆนะคะตรงกลางนะคะก็ ตัวนี้เนาะแล้วก็จะมีเบลต์ตรงนี้ด้านในให้นะคะ ตรงนี้สามารถปรับระดับได้นะคะตรงนี้ก็ปรับได้เหมือนกัน แบบนี้นะคะก็มีที่ใส่แก้วน้ำให้ด้วยขนาดเดี๋ยวให้ดูนะอันนี้สมมุติว่า คนนั่งเอนนอนเนาะก็ที่นั่งก็ยังเหลือนะคะยังเหลือเยอะๆมากๆเลยนะคะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันว่าออปชันด้านหน้าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูด้วยนะคะ แล้วก็คอนโซลเนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลยนะคอนโซลเป็นคอนโซลสีดำนะคะตัดด้วยกับเมทัลลิกออกสี เดี๋ยวเข้ามาดูก่อนให้ตากล้องเข้ามานะคะสีดำนะคะตัดด้วยเมทัลลิกสีแบบว่าลมควันสีเทาตรงนี้นะคะเดี๋ยวปรับเบาะตรงนี้ขึ้น ข้างในเนี่ยเป็นพวงมาลัย power นะคะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อเนาะสาย USB นะแล้วก็สาย AUX ได้นะคะกระจกเป็นกระจกแบบปรับไฟฟ้า นะคะกระจกปรับไฟฟ้าได้นะคะเลื่อนตรงนี้นะคะก็ปรับกันง่ายๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็กระจกตรงผู้โดยสารเนาะก็ปรับเนี่ยค่ะขึ้นลงไฟฟ้า นะคะกดแค่ทีเดียวงัดขึ้นแค่นี้ค่ะ ง่ายนะใช้งานดีมากๆเลยกับราคาค่าตัวที่มันแค่แบบ 300,000 กว่าๆแค่เนี้ยถือว่าออกแบบมาได้ดีแล้วก็คันนี้นะคะไมล์แค่ 40,000 เองนะคะซูมให้ดูกันชัดๆไปเลยนะคะตรงนี้ไมล์ 40,000 นะคะคนใช้งานเดิมเนี่ยใช้งานน้อยมากๆเลยแทบไม่ได้ใช้งานกันไปเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของแอร์ก็ปรับได้เป็นระดับแบบนี้นะคะเกียร์ออโต้ เอารถเกียร์ออโต้ไปใช้งานนะเวลาเข้าไปในเมืองนี่คือแบบขับง่ายเนาะลื่นไหลสบายเดี๋ยวมาดูราคาค่าตัวกันดีกว่าค่ะว่าคันนี้ราคาค่าตัวเท่าไหร่นะคะ Toyota Vios 1.5 นะคะต้องบอกว่าเครื่อง 1.5 นะคะ เครื่อง 1.5 เครื่องใหญ่นะเครื่องลื่นด้วยนะคะ มาฟังราคาค่าตัวกัน Toyota Vios นะคะเครื่อง 1.5 ปี 2013 ไมล์เพียงแค่ 40,000 เท่านั้นนะคะกับราคาค่าตัวอยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ใครที่ประวัติเครดิตดีนะคะต้องบอกคันนี้รับไปแบบนี้เลยฟรีดาวน์คุณไม่ต้องใช้เงินสักบาทและส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะมีบริการจัดส่งรถให้ถึงที่บ้านด้วยนะคะพี่เก๋พี่ต่ายส่งรถให้ถึงที่บ้านเลยนะคะและยังมีทีมไฟแนนซ์นะคะไปจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านด้วยนะคะไม่ต้องห่วงซื้อกันง่ายๆออกกันง่ายๆที่รถบ้านอินดี้เนี่ยแหละค่ะซื้อขายออนไลน์กันได้สะดวกสบายแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่มั่นใจหรือว่าเป็นกังวลใจในเรื่องของปัญหาเครดิตเนาะก็แนะนำให้มาที่รถบ้านอินดี้ได้นะคะ ต้องบอกว่าที่เนี่ยนะเป็นศูนย์รวมของรถเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆ เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่ารถเยอะรถมากมายแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสต็อกรวมกันได้เลยนะคะ ที่นี่ที่รถบ้านอินดี้จะออกรถสักคันหนึ่งต้องนึกถึงรถบ้านอินดี้นะคะ เพราะรถบ้านอินดี้คุณภาพดีๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
รถบ้านอินดี้ตรงข้ามบิ๊กซีลพบุรี เลือกรถเลือกที่คุณภาพ เลือกที่มีศูนย์บริการหลังการขาย เลือกรถบ้านอินดี้ รถบ้านอินดี้คุณภาพดีดี